ผม นี่ก็อยู่กับพ่อแฝดวิถีไทบ้านครับ มื้อนี้เลิกงานเช้าครับพี่น้อง พาพี่น้องออกมาเบิ่งหมายครับ หาหม่องใส่ตุ้มครับ ไต่เขียดไว้หลายมื้อแล้วครับ นี่ครับ หม่องนี้เฮาก็เคยมาใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้เฮาได้เหยื่อเขียดลวกแล้วครับผม พี่น้อง หมายเฮา หม่องนี้ปีที่แล้วเฮาเคยมาใส่อยู่ครับ เดี๋ยวปีนี้พาใส่หน้าแล้งเบิ่งครับ น้ำนี่เหมือนเขาเจ้าสูบใส่ครับ เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาเขาลงไปนำครับ ตุ้ม 30 หลังครับพี่น้อง ตุ้มปลาไหลนะครับผมนี่ เต็มรถเครื่องเลย เขียด เป็นเหยื่อเขียดเลยครับพี่น้องนี่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้อง พามาใส่เหยื่อเขียดครับนี่ ไต่มาหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง ปกติผมจะเอาลวกนะครับ เป็นๆก็เอาลวก เพราะมันเหี่ยวๆครับ มันจะมาพอมีกินข้าวอยู่ แต่นี่แช่ตู้เย็นไว้ครับ มันตายหลายมื้อแล้วครับ นี่ครับ วิธีการใส่ ใส่หลังละโตไปเลยครับ นี่นะครับ นี่ ถ้าไหนตัวน้อยก็ใส่สองครับ ไป ขออนุญาตใส่กันครับ ตุ้มเฮา ไปครับพี่น้อง ใส่นำกันนี่ ใส่ลงไปนี่แล้วครับ นี่ ใส่หลังแรกแล้วครับพี่น้อง นี่เหยื่อเขียดนะครับ เห็นบ่ครับ เขียดลวก เขียดตาย ลองเบิ่งครับพี่น้อง ไป มันสิค่ำแล้วครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับเนี่ย ไป เดี๋ยวขออนุญาตใส่ครับนะครับ หมดแล้วครับ ใส่ขึ้นไปน้ำหัน มื้ออื่นเช้าไปลุ้นนำกันครับ สวัสดีครับ ครับผม ใส่ตุ้มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พระอาทิตย์ตกดินพอดีครับ คุณครับ เขาเจ้าพ่นยา จักสิมีปลาบ่มีปลาบ่รู้ครับ ลองใส่เบิ่งครับ เหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง ใส่ตุ้มปลาไหลครับ 30 หลัง คุณครับ รถเฮาจอดอยู่พุ้น ซาเล้ง นี่ครับ ใส่น้ำปลาเขาของสิแล้วครับ หน้าแล้ง อีกหลังหนึ่งข้างใน เนี่ยครับพี่น้อง โอ้ มีพอได้แล้วครับ ไปครับ กลับบ้านก่อนครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นนำกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ตอนเช้าครับผม นี่ก็พาออกมาหายามตุ้มยามเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงเช้าครับ แต่พระอาทิตย์บ่ทันได้ขึ้นนะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตุ้มที่เราใส่ไว้มื้อวานครับ ดักไว้ 30 หลังครับพี่น้อง ใส่เหยื่อเขียดเด้อครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีโตบ่ นี่หลังแรกในไฮ่นาครับ ใส่ไว้ครับนี่ เอ้า หลังแรกก็หมานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม หนึ่งแต้มครับ ลุ้นต่อนำกันครับ นี่หลังที่สองครับ บ่มีครับ ลุ้นต่อนำกันครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง เอ้า มีโตแล้วครับนี่ เอ้า แต่โตปลาบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ นี่ครับ แต้มหนึ่ง โอ้ นี่เขาใส่ไปพุ้นครับ อ้อมลงไปพุ้นครับ อีกหลายหลังอยู่ครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ ใส่ตรงข้ามกัน เอาลุ้นนำกันครับผม เอ้า โอ้ นี่ หลังนี้สองโตครับพี่น้อง นี่สองแต้มครับ เอาหมานแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อเขียดเฮา นี่มีเทเบิ่งครับ เขียดนี่ผมเอาถิ่มเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวน้อยครับ ก็ถือว่าได้แต้มครับ หมานๆ ครับผม ไปลุยกันต่อครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ยามมื้อเช้า บ่ค่อยเย็นปานใดครับ นี่ใส่ในหนอง หลังนี้คือล่ม โอ้ย มีอยู่บ่เนาะ บ่มีโตครับ ลุ้นนำกันครับ โอ้ มีแต้มครับพี่น้อง มีแต้ม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่ โอ้ ตัวนี้ตัวงามครับ ห้าตัวแล้วครับพี่น้อง หมานๆ อยู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้งามครับ ตัวนี้ไซส์งามครับ โอเค ขออนุญาตเทครับ โอ้ เหลืออีกหลายหลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ บ่มีครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ตุ่มลอยครับพี่น้อง น้ำมันหลายตรงนี้ โอ้ ในหนองนี่บ่ได้เลยครับ ใส่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ น้ำหลาย เขียดก็ลอยองลงอยู่ บ่เข้าครับ ในหนองหลายหลังแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ครับ คุณยามมาสองสามหลัง รวมหมายนี้ครับ อ่ะ ดูน้องอันอีกหลังหนึ่ง เอ้า ป๊าด ตัวนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ โอ้ ดำเหลืองตึงเลย เอา เอา มาที่นี่ ไปเบิ่งครับผม นี่เด้อพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ เหยื่อเขียดครับ ป๊าด ดูนะครับ มัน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 ครับ ไป ยามต่อครับ หลังวันตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง นี่มาดูอีกหลังหนึ่งกันครับ เอา หลังนี้กับเขาครับพี่น้อง แต่ตัวน้อยครับ ไซส์น้อยครับ เขียดเอาทิ่ม โอ้ นี่ครับ ตัวส่ำหัวนิ้วมือนี่นะครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังนั้นกัน ต่อไปกันครับ โอ้ย หลังนี้นะครับ ลุ้นนำกันครับผม หลังนี้ก็เขาพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็ตัวใหญ่ครับ พุ้นนะ พุ้นนะ เต็มตุ่มเลย เอา ถือว่าหมานแล้วครับ นะครับพี่น้อง แต้มที่ได้แล้วบ่ฮู้ครับ โอ้ ตัวใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตเทครับ เดี๋ยวหลุดครับ โอ้ เหลืออีกหลายหลังอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับ ไปครับ ไปต่อครับพี่น้อง หมานๆ ครับผม โอ้ เมื่อกี้ตัวใหญ่เด้อครับ เดี๋ยวหาตุ่มกันครับ ต่อครับ ขลมที่ หลังนี้กับเขาครับพี่น้อง โอ้ เขาเลี้ยงหลังเลยครับ นี่อีกแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เอาไว้ก่อน สามสี่หลังซ้อนแล้วครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่ง มีบ่ บ่มีครับ ในหนองบ่มี นี่เด้อครับพี่น้อง คือยังไอ้หยังก็เขาฮ้องหยัง ปลาไหลมันขึ้นมาไข่ครับ เห็นบ่ ฟองๆ ครับ ไปครับ ไปต่อครับ ลุ้นต่อครับ โอ้ ตอนนี้น้ำท่วมกันแท้ครับพี่น้อง เอา อันนี้ก็เข้าเด้อครับนี่ นี่เห็นบ่ครับ ปลานานี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวน้อยครับ อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้บ่มีครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับพี่น้อง โอ้ น้ำหลายครับท่าน ลุ้นกันต่อครับ บ่มีครับ ถิ่ม นั่นนี่ครับพี่น้อง เอา แล้วนี่ก็เข้าครับ ตัวน้อยครับ ไป เก็บแต้มเรื่อยๆ ไปครับพี่น้อง พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับ คุณนะ สวยแล้วครับ ใช้เวลาโดนครับ บ่มีครับ เหลืออีกบ่กี่หลังแล้วครับ ก็ถือว่าได้กินอยู่ครับ อ่ะ เห็นนะ เข้าแล้วครับพี่น้อง เข้าอีกแล้วครับ ไป ลุ้นกันต่อครับ นี่อีกแต้มหนึ่ง ลืมหลังนี้ครับ บ่มีครับ นะครับ บ่มีแต้มครับ อันนี้อีกเส้นหนึ่งครับ อีกคันหนึ่ง น้ำหลาย บ่เข้าครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง เอา เข้าอยู่เด้อครับ นี่ มีแต้มอีกแล้วครับ หลังนี้คือล่ม บ่มีครับ หลังหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็เข้าครับ นี่ครับ ตัวงามๆ อยู่ครับ น่าจะมุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย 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 ไปครับ โอ้ เหมือนจะเป็นหวัดครับ โอ้ นี่เหลืออีกหลังหนึ่งครับ โอ้ หลังนี้เข้าเด้อพี่น้องพี่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวนี้ ตัวงามเลย ไปครับพุ้น รถเครื่องเขาจอดอยู่พุ้นครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม กลับบ้าน เดี๋ยวไปสรุปแต้มอยู่บ้านครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับ